อ่ะสบายดีสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็ส่องบ่าวลาวบ้านบกคือเก่าเนาะ ซึ่งว่ามื้อนี้แม่นเฮามาอัปเดตเกี่ยวกับการเฮาขนย้าย ไผ่ช้างมนและเบี้ยบักนาวเนาะ เนาะคือไผ่ช้างมนเฮาจงไว้อยู่ในสวรรค์นี่เหลือจะประมาณบาง สี่ห้ากกเนาะ สี่ห้าเบี้ยว่าซั่นซะ แล้วก็คนเมื่อสวรรค์เบิดเนาะ เนาะเฮาใช้รถ แล้วก็ ขนย้ายเป็นครั้งแรกก็บ่ฮู้เนาะว่าสิเฮ็ดแบบใดก็คือเฮ็ดแบบนี้เนาะปอกใบมันบ่ให้ ลมตีเนาะเวลารถแล่น แต่ตกกระแทกกระทันนะตกตกคุมตกหยังเนี่ยบ่ฮู้เนาะแล้วแต่สิเกิดเนาะ ส่วนกกบักนาวเนี่ยก็ได้เอาเมื่อเบิดแล้ว โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้เนาะมาอัปเดตสั้นๆเพียงเท่านี้สมื้อนี้ก็เป็นวันที่ สิบเดือนวันที่สิบเก้าเดือนสิบเนาะสองพันยี่สิบเอ็ด นี่แหละเนาะตัวที่ มันยังเหลือก็หากกนี่เนาะไว้ปลูกอยู่สวรรค์